ช่วยจุกด้วย ช่วยจุกด้วย คุณครูให้เขียนเรียงความเกี่ยวกับเอลนิโย จุกไม่รู้ว่าคืออะไร
งั้นมานั่งนี่ เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง
โดยปกติแล้วเหนือน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อน จะมีลมค้าตะวันออกพัดปกคลุมเป็นประจำ ลมนี้จะพัดพาผิวหน้าน้ำทะเลที่อุ่นจากทางตะวันออก บริเวณชายฝั่งประเทศเอกวาดอร์ เปรู และชิลีตอนเหนือ ไปสะสมอยู่ทางตะวันตก ชายฝั่งอินโดนีเซียและออสเตรเลีย ทำให้บรรยากาศเหนือบริเวณแปซิฟิกตะวันตก มีความชื้นเนื่องจากขบวนการระเหย และมีการก่อตัวของเมฆและฝน บริเวณตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชีย รวมทั้งประเทศต่างๆ ที่เป็นเกาะอยู่ในแปซิฟิกตะวันตก ขณะที่ทางตะวันออกของแปซิฟิกเขตศูนย์สูตร มีการไหลขึ้นของน้ำเย็นระดับล่างขึ้นไปยังผิวน้ำ และทำให้เกิดความแห้งแล้งบริเวณชายฝั่งอเมริกาใต้ แต่เมื่อลมค้าตะวันออกมีกำลังอ่อนกว่าปกติ ลมที่พัดปกคลุมบริเวณด้านตะวันออกของปาปัวนิวกินี จะเปลี่ยนทิศทางจากตะวันออกเป็นตะวันตก ทำให้เกิดคลื่นใต้ผิวน้ำพัดพาเอามวลน้ำอุ่นที่สะสมอยู่บริเวณแปซิฟิกตะวันตก ไปแทนที่น้ำเย็นทางแปซิฟิกตะวันออก เมื่อมวลน้ำอุ่นได้ถูกพัดพาไปถึงแปซิฟิกตะวันออก บริเวณชายฝั่งประเทศเอกวาดอร์ ก็จะรวมเข้ากับผิวน้ำ ทำให้ผิวหน้าน้ำทะเลบริเวณนี้อุ่นขึ้นกว่าปกติ และน้ำอุ่นนี้จะค่อยๆแผ่ขยายพื้นที่ไปทางตะวันตก ถึงตอนกลางของมหาสมุทร ส่งผลให้บริเวณที่มีการก่อตัวของเมฆและฝน ซึ่งปกติจะอยู่ทางตะวันตกของมหาสมุทร เปลี่ยนไปอยู่ที่บริเวณตอนกลาง ฝั่งประเทศเปรูและเอกวาดอร์ จึงมีฝนตกมากกว่าปกติ ในขณะที่ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย ซึ่งเคยมีฝนมาก จะมีฝนน้อย และเกิดความแห้งแล้ง